สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้นะคะกิ๊ฟกำลังจะเดินทางไปที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ กิ๊ฟจะไปกางเต็นท์ค่ะ ซึ่งลานกางเต็นท์ที่กิ๊ฟจะไปนะคะก็คือ Route สามศูนย์หกศูนย์ ค่ะ Route สามศูนย์หกศูนย์ ตั้งอยู่ที่ถนน สามศูนย์หกศูนย์ เส้นปากช่องวังน้ำเขียวนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะตามกันไปนะคะ ก็เปิด Google Map แล้วก็ปักหมุดไปได้เลยค่ะ ซึ่งทริปนี้นะคะ กิ๊ฟจะไม่รีวิวเส้นทางนะคะ เพราะว่ากิ๊ฟหลงทางค่ะ
บอกอยู่นะคะ แกก็บอกว่า
ไรเดอร์ขับเบา
เขาแกก็บอกว่า เออ ไปได้ รถเล็กไปได้ เขาเทคอนกรีตอย่างดี แต่แต่แกไม่ได้บอกไงว่ากิโลที่เท่าไหร่ โอ้ย
ซึ่งเส้นทางที่กิ๊ฟหลงทางเข้าไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ
กิ๊ฟว่าก็น่าจะเดินทางไปได้แหละ เพียงแต่ว่าปกติเราเนี่ยจะไม่เดินทางจะไม่ใช้เส้นนี้กัน น่าจะเป็นเส้นทางที่ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาใช้ค่ะ เอาเป็นว่าเพื่อนๆปักหมุดแล้วก็เปิดแมปไปได้เลยนะคะ เพราะว่าเส้นทางหลักจริงๆเนี่ยก็คือไปง่ายมาก รถเล็กก็ไปได้นะคะ
ๆแสดงความว่า คนหลง
จัง โอ้โหแล้วดูสภาพอากาศ คือมันลุ้นมันลุ้นกันว่า เราจะทันคุณฝนไหมคะคุณนะ
นี้ก็ใกล้จะถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ ก็เป็นเวลาบ่ายสามกว่าแหละที่กิ๊ฟมาถึง ก็เดี๋ยวแวะรับประทานอะไรตรงนี้ก่อนนะคะ ซึ่งก่อนถึงลานกางเต็นท์เนี่ยจะมีร้านอาหารตามสั่งนะคะ ชื่อร้านครัวมานาเนี่ยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นเลย พอออกจากร้านอาหารนะคะ ก็จะเลี้ยวเข้าลานกางเต็นท์เลยนะคะ ก่อนที่กิ๊ฟจะมาลานกางเต็นท์เนี่ย กิ๊ฟก็ทำการจองกับที่ลานกางเต็นท์แล้วนะคะ ซึ่งไปจองได้ที่เพจ Facebook นะคะ Route สามศูนย์หกศูนย์ ก็จะมีค่าบริการลานกางเต็นท์อยู่ที่ผู้ใหญ่ สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อคืน เด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปีจะฟรีนะคะ เราก็ทำการโอนแล้วก็จองเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อเราเดินทางเข้ามาที่ลานกางเต็นท์เนี่ย ก็มาแจ้งเจ้าหน้าที่ที่อยู่ในร้านคาเฟ่ของร้านได้เลยนะคะ อยากจะบอกว่าเจ้าหน้าที่แล้วก็พี่ๆที่เนี่ยดูแลและใส่ใจดีมาก ตอนนี้กิ๊ฟก็เลือกบริเวณที่จะกางเต็นท์ได้แล้วนะคะ ก็คือชื่อลานร่มไม้นะคะ ก็สามารถเอารถเนี่ยมาจอดไว้ตรงนี้แล้วก็ลงของได้เลย เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ เพราะดูสภาพอากาศแล้วเนี่ยกลัวฝนจะมาก่อนค่ะ กว่าจะเตรียมของเสร็จนะคะ ก็เย็นแล้ว ซึ่งตอนนี้หิวแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวต่อไปกิ๊ฟจะไปเตรียมวัตถุดิบนะคะ จะทำเมนูมื้อเย็นนี้นะคะ ก็หนีไม่พ้นชาบูอีกเช่นเคยค่ะ ไปกางเต็นท์กี่รอบกี่รอบก็ชาบู แต่ว่าก็เป็นเมนูที่โอเค แล้วก็ได้ฟีลมากเลย เพราะว่าตอนนี้อากาศเริ่มเย็นลงแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้มีฝนตกนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ไม่หนักแล้วก็ไม่ได้เปียกอะไรมาก โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวไปเตรียมของทำอาหารดีกว่าค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จนะคะ เราก็รีบไปอาบน้ำเพราะว่าเรากลัวฝนจะตกลงมานะคะ นี่แหละค่ะ เสน่ห์และความน่าตื่นเต้นของการมากางเต็นท์ช่วงฤดูฝนนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์แล้วกันเนาะว่ามีอะไรยังไงน่าสนใจบ้าง ก็เดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะคะ บรรยากาศตอนเช้าอากาศดีมากเลยค่ะ สรุปเมื่อคืนไม่มีฝนตกนะคะ โชคดีมากที่เรารอดจากน้องฝนมานะคะ ส่วนอาหารตอนมื้อเช้านะคะ เราก็จะทำเป็นอาหารง่ายๆ ก็คือเมนูไข่กระทะนะคะ มาแล้วเมนูมื้อเช้าของเรานะคะ ตอนเช้านี้นะคะ กิ๊ฟก็ทำเป็นเมนูง่ายๆเนาะ เป็นไข่กระทะขนมปังนะคะ แล้วก็มีชากาแฟนะคะ ส่วนเมนูเพิ่มเติมที่กิ๊ฟสั่งจากทางร้านนะคะอ่าก็จะเป็นข้าวต้มนักเก็ตไก่ทอดนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากทำอาหารนะคะ ทางลานกางเต็นท์เนี่ยเขาก็มีครัวด้วยนะคะ สามารถติดต่อขอดูเมนูแล้วก็สั่งอาหารเครื่องดื่มได้ที่ทางเพจเลยนะคะ ซึ่งสะดวกสบายมาก
I was born by the river in a Carolina town where the pine trees whisper and the water runs down. With a heart full of dreams and a banjo on my knee, I'd sing the songs of old where the mountains meet the sea.
เดี๋ยวกิ๊ฟจะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศรอบๆลานกางเต็นท์กันค่ะ
Carolina sunshine,
ซึ่งบริเวณที่กิ๊ฟกางอยู่ตอนนี้นะคะมีชื่อว่าลานร่มไม้ค่ะ
you're the light of my life. Through the valleys and the hills, you cut through the strife. With your golden rays and your sky so blue, Carolina sunshine, I'll come home to you.
The road took me far to the cities and the plains, but the call of Carolina, wild in my veins. From the Appalachian trails to the Outer Banks breeze, your sweet melody brings me back with ease. Carolina sunshine, you're the light of my life. Through the valleys and the hills, you cut through the strife. With your golden rays and your sky so blue, Carolina sunshine, I'll come home
ลานต่อไปนะคะ มีชื่อว่าลานชมดาว เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปชมบรรยากาศยาวๆกันเลยค่ะ
No matter where I roam or how far I stray, I'll find my way back home to where my heart will stay. In the glow of your morning, the calm of your night, Carolina sunshine, you'll always be my light. Carolina sunshine, you're the light of my life. Through the valleys and the hills, you cut through the strife. With your golden rays and your sky so blue.
ถึงเวลาเก็บของกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวไปเก็บเต็นท์เก็บของขึ้นรถกันก่อนนะคะ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just
หวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะ enjoy กับการมากางเต็นท์ครั้ง นี้นะคะ
And for the first
แล้วก็ทริปหน้ากิ๊ฟจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะคะ อย่าลืมกดถูกใจกด subscribe กิ๊ฟไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
Things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.